สกายเล็บนะครับวันนี้ ขึ้นห้าร้อยเมตรแล้วนะครับ ปล่อยไปห้าร้อยเมตรครับ
ตัวนี้สองเมตรสองเมตรห้าสิบครับสองเมตรห้าสิบ เอาลองปล่อยดู เด็กเล่นไหมครับโอ้โหดิ เฮ้ยมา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 เฮ้ย ทางนี้ทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวโดนเชือกเขา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ โอ้ยหนักครับ อ้าวโยหนัก ไม่กล้าปล่อยสูงนะนี่ ไม่ได้ไม่ได้เขาเล่นหลายตัวเดี๋ยวเชือกเราไปโดนเขา โอ้นี่ครับโอ้โห เอารับหน่อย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  ชุ่งโอเค พอแล้ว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 